ท่านผู้ชมครับ ผมอาจารย์สมเจตน์แสงคำ ณ เวียงกำพูเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน เจ้าพิธีกรรมบวงสรวง และที่ปรึกษาธุรกิจ ช่องนี้ SomjateChannel อัดแน่นด้วยเนื้อหาสาระทั้งดูดวงความรู้โหราศาสตร์ฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ความเชื่อเศรษฐกิจการเงิน ไม้มงคล เนื้อหาทั้งหมดนั้นมาจากการศึกษาค้นคว้าและประสบการณ์การทำงานมากกว่า ยี่สิบ ปีของผมครับ หากว่าท่านเพิ่งผ่านเข้ามา เรียนเชิญกดติดตาม Subscribe แล้วอย่าลืมตามด้วยรูปกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อทุกครั้งที่ผมอัพคลิปใหม่ YouTube เขาก็จะส่งสัญญาณเตือนไปยังท่านว่าตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว ไม่ใช่ครับตื่นอาจารย์สมเจตน์มาแล้วครับท่าน บ้านเลขที่บวกครั้งเดียวเท่ากับ ยี่สิบแปด ตัวอย่างเช่น บ้านเลขที่ เก้าเก้าเก้าหนึ่ง เมื่อท่านนำ เก้าบวกเก้าบวกเก้าและบวกอีกหนึ่งผลลัพธ์เท่ากับ ยี่สิบแปด หรือบ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับสี่ศูนย์เจ็ด นำ เก้าบวกแปด เท่ากับ สิบเจ็ด และบวกต่ออีก สิบเจ็ดบวกสี่บวกศูนย์บวกเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบแปด อันนี้แหละครับคือความหมายของบ้านเลขที่บวกครั้งเดียวเท่ากับ ยี่สิบแปดแต่ถ้าบ้านท่านเป็นบ้านเลขที่ ยี่สิบแปด อันนี้ไม่ใช่นะครับ ท่านต้องไปหาคลิปบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ สิบ ซึ่งผมทำไว้ให้แล้วอธิบายอย่างละเอียด บ้านเลขที่บวกครั้งเดียวเท่ากับ ยี่สิบแปด จัดไว้ในกลุ่มบ้านธาตุไฟ ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่อยู่มุมถนนอยู่ปากซอย หรือถ้าไม่ใช่บ้านเป็นอาคารก็จะต้องสูงโดดเด่นกว่าชาวบ้านเขา ทีนี้พอเป็นหลังหัวมุมอยู่ปากซอยหรือเป็นอาคารสูง ก็ต้องโดนแสงแดดมากกว่าบ้านอาคารหลังอื่นๆใช่ไหมครับ แสงแดดที่สำคัญกับบ้านหลังนี้คือแสงแดดทิศตะวันตก ไม่ว่าหน้าบ้านหน้าอาคารจะหันทิศไหนอย่างไรก็ช่างเหอะ ถ้าบ้านเลขที่บวกครั้งเดียวเท่ากับ ยี่สิบแปด แล้วก็ตกกลางวันผนังหรือพื้นที่ฝั่งตะวันตกจะโดนแสงแดดจัดจ้านรุนแรงสาดส่องเข้าเต็มๆ แล้วก็ส่องทุกวันโดนทุกวันโดนสลับกับฝนบ้างลมบ้าง สีผนังร่อนแตกร้าวคราวนี้ฝนตกก็รั่วซึมสิครับท่าน อันถือเป็นธรรมชาติของบ้านหลังมุมแทบทุกแห่ง ถัดมาคือพื้นที่หน้าบ้านหรือข้างบ้านเพื่อนบ้านผู้คนสัญจรชอบมาสร้างความวุ่นวายก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อยู่อาศัยหรือผู้ทำการค้าภายในบ้านหลังนี้เป็นประจำแล้วมาตอนไหนไม่มามาตอนที่ท่านกำลังนั่งเงียบๆเพลินๆหรือตอนเคลิ้มๆตอนนอนใกล้จะหลับนั่นแหละครับ ห้าทุ่มกว่ารถมาเร่งเครื่องหน้าบ้านแล้วก็มีเสียงคนตะโกนโบกเวกนึกว่าใครมาทะเลาะกันลุกชะเง้อดูเปล่าหรอกครับกระบะบ้านท้ายซอยคันหนึ่งกำลังจะออกกับอีกคันหนึ่งก็กำลังจะเลี้ยวเข้าเขารู้จักกันเจอกันหน้าบ้านท่านพอดีก็เลยเปิดกระจกทักทายแล้วเร่งเครื่องเหมือนดนตรีประกอบเพลงประมาณนั้นวันดีคืนดีเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ฝั่งกันนู้นยกแคร่ไม้มาวางข้างบ้านแล้วเย็นย่ำค่ำมืดก็พากันมานั่งคุยนั่งดื่มเหล้าคลื้นเคลงพอเราเดินไปบอกเดินไปเตือนก็โดนสวนกลับมาฉันไม่ได้นั่งในบ้านเธอนะนี่มันถนนสาธารณะไม่ใช่แค่นั้นครับ วันหนึ่งสุนัขท้องแก่มาคลอดลูกข้างรั้วบ้านท่านก็มีผู้ใจบุญเขาช่วยกันนำอุปกรณ์นำเพิงพักมาเชื่อมติดรั้วบ้านรั้วอาคารท่านแล้วก็คอยสลับสับเปลี่ยนแวะเวียนมาดูแลนำอาหารนำที่นอนมาจัดให้เสร็จสับไม่บอกไม่ขอเจ้าของบ้านสักคำพอหมาโตยังไงครับเช้าเห่าเย็นเห่าแล้วไล่กัดคนผ่านไปผ่านมาคนโดนหมากัดก็มาหาท่านสิเรียกร้องค่าเสียหายหมาอยู่หน้าบ้านคุณจะบอกว่าไม่ใช่หมาคุณได้ยังไง นำเรียนดังนี้ครับการวิเคราะห์และทำนายเลขที่บ้านตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านนั้นต้องนำตัวเลขเลขที่บ้านมาบวกกันทีละตัวทีละหมายเลขเครื่องหมายทับไม่เกี่ยวหมู่บ้านหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามไม่รวมไม่ใช้นำเฉพาะเลขที่เท่านั้นบวกกันทีละตัวบวกครั้งแรกบวกครั้งเดียวอันนี้คือชะตาคนถ้าผลลัพธ์สองหลักหมายเลขหลักหน่วยอย่างกรณีนี้คือหมายเลขสองดาวจันทร์ส่งผลกับผู้หญิงหมายเลขหลักสิบคือหมายเลขแปดราหูส่งผลกับผู้ชายบวกอีกครั้ง คือสองบวกแปดเท่ากับสิบอันนี้วิเคราะห์ทำนายชะตาบ้านต้องบอกต้องย้ำกันนะครับฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ไม่ได้ดูแค่เลขที่บ้าน แต่ดูเลขที่บ้านประกอบฮวงจุ้ยถึงจึงเรียกว่าฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน อีกทั้งไม่ได้นำเลขที่บ้านมาบวกกันจนเหลือเลขตัวเดียวแล้วทำนายไม่ใช่นะครับฮวงจุ้ยเลขที่บ้านใช้ตัวเลขทุกตัววิเคราะห์และทำนายประกอบกัน และถ้าท่านติดตามรับชมผมมาตลอดจะทราบว่าฮวงจุ้ยเลขที่บ้านต้องแปลความหมายหมายเลขให้เป็นวัตถุสิ่งของสถานที่สถานการณ์หรืออื่นๆหมายเลขยี่สิบแปดหมายถึงพลังดึงดูดส่วนหมายเลขสิบหมายถึงความเร็วความร้อนที่เกิดจากการปะทุหรือกระสุนปืนอย่าเพิ่งงงนะครับยี่สิบแปดที่อยู่ภายใต้หมายเลขสิบทำให้เกิดปัญหาความร้อนร้อนจัดโดยเฉพาะส่วนของผนังบ้านความร้อนทำให้เกิดความเสียหายแตกร้าวรั่วซึมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านชำรุดเสียหายโดยเฉพาะสายไฟช่วงที่ติดกับตัวปลั๊กหรือตัวชาร์จแบตเกิดหักแตกร้าวเป็นที่มาของกระแสไฟลัดวงจรแล้วก็เกิดระเบิดไฟไหม้และพลังดึงดูดยังดึงดูดความวุ่นวายมาตรงหน้าบ้านและข้างบ้านทำให้คนในบ้านหงุดหงิดอยู่แล้วไม่มีความสุขเท่าที่ควรนำสู่ความขัดแย้งทั้งขัดแย้งกับคนในบ้านและคนนอกบ้าน ผู้หญิงบ้านนี้ภายนอกจะดูอ่อนหวานมีเสน่ห์จิตใจดีชอบช่วยเหลือตามอิทธิพลของดาวจันทร์หมายเลขสองล่ะครับท่านแต่ต้องบอกว่าดาวจันทร์ภายใต้อิทธิพลของหมายเลขสิบอย่าให้เธอร้ายถ้าเหลืออดขึ้นมาเธอพร้อมแปลงร่างเป็นนางมารร้ายที่จะทำให้ใครต่อใครเจ็บและจดจำชั่วชีวิตส่วนผู้ชายเนี่ยหมายเลขแปดราหูหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแนวทางปรับแก้ฮวงจุ้ยสำหรับบ้านเลขที่นี้เริ่มที่รูปทรงอาคารต้องเป็นเหลี่ยมผสมผสานกับลายเส้นและรูปลักษณะโค้งมนบางส่วนหน้าต่างต้องกว้างครับรั้วทึบประตูรั้วโปร่งเป็นวัสดุเหล็กหรืออลูมิเนียมสีภายนอกให้ใช้สีน้ำตาลสีส้มอ่อนสีภายในสีขาวสีเหลืองเครื่องเรือนให้ใช้ร่วมสมัยเน้นวัสดุโลหะและกระจกห้องน้ำแรกหรือห้องน้ำชั้นล่างให้ตกแต่งเป็นลายเส้นโค้งมนประดับด้วยตุ๊กตาผู้หญิงหรือแจกันทรงกลมใส่กิ่งไม้แห้งหรือดอกไม้แห้งพร้อมเน้นโทนสีขาวสลับดำนาฬิกาแขวนหรือติดผนังต้องทรงสูงสีขาวหรือสีเงินตู้เย็นสีเงินสีขาวเช่นเดียวกัน สำคัญสูงสุดบ้านนี้ธาตุไฟครับถ้าต้องการความสุขความร่มเย็นตำแหน่งสำคัญที่ต้องพิจารณานั่นคือตำแหน่งติดตั้งเครื่องทำความเย็นแต่ละห้องกลับตำแหน่งทิศทางลมประตูหน้าต่างประตูหลังบ้านประตูหน้าบ้านและหน้าต่างต้องสัมพันธ์กันเพื่อทำให้กระแสลมไหลเวียนภายในบ้านทิศทางลมและกระแสลมที่ไหลเวียนภายในบ้านภายในอาคารในปริมาณที่เหมาะสมจะก่อเกิดพลังธาตุลมทำให้ผู้อยู่อาศัยทำการค้าพบกับความสุขความสำเร็จมั่นคงยั่งยืนยาวนาน ท่านผู้ชมครับบริการฮวงจุ้ยเลขที่บ้านปัจจุบันมีสี่รูปแบบให้ท่านเลือกใช้บริการรูปแบบที่หนึ่งเรียกว่าดูดวงเลขที่บ้านบันทึกเสียงคำแนะนำทางไลน์เพียงท่านแจ้งข้อมูลวันเดือนปีเวลาเกิดสถานที่เกิดเจ้าของบ้านหรือผู้มีอำนาจตัดสินใจมากที่สุดของบ้านบริษัทห้างร้านของท่านพร้อมเลขที่บ้านกับทิศทางหน้าบ้านผมจะทำการบันทึกเสียงบอกถึงข้อดีข้อเสียอุปสรรคปัญหาของบ้านหลังนั้นชะตาของท่านกับการอยู่อาศัยการทำการค้าภายในบ้านเลขที่นั้นดีไม่ดีอย่างไรและต้องแก้ไขฮวงจุ้ยอย่างไรให้อยู่แล้วดีทำการค้าแล้วรุ่งเรืองร่ำรวยบันทึกเป็นไฟล์เสียง เอ็ม พี สาม ส่งไปให้ท่านทางไลน์เพื่อรับฟังและนำข้อมูลนั้นไปปรับแก้ไขฮวงจุ้ยบ้านตามความต้องการแบบที่สองบริการรูปแบบเดียวกันครับคือดูดวงเลขที่บ้านแต่เป็นการพูดคุยสนทนาสดๆกับผมโดยตรงทางโทรศัพท์เพียงท่านส่งข้อมูลเหมือนเดิมคือเลขที่บ้านพร้อมแจ้งว่าหน้าบ้านนั้นหันทิศอะไรเหนือใต้ออกตกกี่องศาวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดหรือสถานที่เกิดของผู้มีอำนาจตัดสินใจมากที่สุดเมื่อถึงกำหนดนัดหมายเจ้าหน้าที่ของผมจะต่อสายตรงถึงท่านเพื่อให้พูดคุยกับผมระหว่างพูดคุยก็จะมีบันทึกเสียงเพื่อส่งกลับไปให้ท่านฟังทบทวนภายหลังเสร็จสิ้นการให้บริการถ้าต้องการละเอียดยิ่งขึ้นต้องนี่เลยครับรูปแบบที่สามดูฮวงจุ้ยออนไลน์ไม่ว่าท่านจะอยู่มุมไหนที่ใดในโลกถ้าท่านมีมือถือมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้บริการนี้ได้ครับจองคิวใช้บริการส่งข้อมูลเหมือนกันทุกอย่างทุกประการเมื่อถึงเวลานัดหมายกดถ่ายทอดสดภาพบ้านอาคารสถานที่ของท่านมาเลยครับส่งภาพออนไลน์ผมจะแนะนำแนวทางปรับแก้ไขฮวงจุ้ยให้ท่านสดๆเหมือนกับผมได้เดินทางไปในสถานที่ไปที่บ้านที่อาคารของท่านเลยทีเดียวระหว่างแนะนำก็เหมือนกันมีการบันทึกเสียงสนทนารับข้อมูลเรียบร้อยก็จะส่งไฟล์เสียงเนี่ยกลับไปให้ท่านฟังทบทวนเพื่อนำข้อมูลนั้นไปใช้แก้ฮวงจุ้ยแต่ถ้ายังไม่สะใจแนะนำบริการสุดท้ายครับรูปแบบที่สี่บริการดูฮวงจุ้ยสถานที่จริงผมพร้อมทีมงานจะเดินทางตรวจดูฮวงจุ้ยไปให้คำแนะนำเพื่อการออกแบบตกแต่งจัดวางหรือการแก้ไขฮวงจุ้ยตามแนวทางฮวงจุ้ยเลขที่บ้านถึงบ้านถึงสำนักงานของท่านเลยทีเดียวตามวันเวลาที่นัดหมายนะครับสนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสงขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขปลอดภัยและร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ